สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้เนาะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้เนาะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะ ขอให้ลูกดวงนะคะ ที่มีพลังงานดึงดูดหรือว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมอหรือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวสังขารร่างกายของลูกดวงนะคะ ดึงดูดให้มาเห็นในคลิปวิดีโอนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเหตุบังเอิญก็ได้อาจจะมีบุญสัมพันธ์กับไพ่หมอหรือครูบาอาจารย์ของหมอ หรือว่าเป็นไพ่ขององค์ปู่พญานาคนะคะ ในวันนี้เนาะหมอใช้ไพ่นาคราชนะคะมาในการเปิดดวงขอให้ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปหากใครมาพบเห็นในคลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นดวงของคุณนะคะ ใน 15 วันที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือองค์ปู่องค์ย่าจะบอกกล่าวนะคะ หรือว่าเตือนคุณอะไรในด้านไหน ขอให้เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้เนาะเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งนะคะ ก่อนเปิดไพ่กับหมอนิ่มและขอให้พลังจิตพลังงานของไพ่ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามานะคะ ขอให้คนที่มีศีลเสมอกับไพ่ของหมอนะคะ รับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะคะ อันดับแรกขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะเรามาดูกันเลยพลังงานไพ่ของนาคราชนะคะ ปู่ย่านาคราชอยากจะบอกอะไรกับคุณภายใน 15 วันนี้นะคะ ตั้งแต่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้ไปเป็นต้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันนี้วันพรุ่งนี้หรือวันมะรืน หรือว่าจะเป็น ในช่วงไหนปีไหนเดือนไหนก็ได้ อันนี้เป็นพลังงานของไพ่แรนดอมนะคะ คุณจับมาคุณเห็นไพ่นะคะ ดึงดูดพลังงานไปนะสิ่งที่ดีนะคะ แล้วเราจะมาดูกันเลยภายใน 15 วันนี้ หลังจากคุณเห็นคลิปวิดีโอนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ องค์ปู่องค์ย่าพญานาคอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง จะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะคะ เม้นรับสิ่งที่ดีไปเนาะเรามาดูกันเลยว่าท่านจะเตือนอะไรนะคะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะชัดเจนและสวยงามนะในไพ่ใบนี้ค่ะ ใครนะคะที่เคยติดหนี้มีภาระมีพันธะในทุกอย่างกรณีเรื่องการเงินหรือติดสินบน หรือว่าต้องใช้จ่ายภาระหนี้สินต้องดูแลคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่ง support คู่เราก็ได้ในไพ่ใบนี้นะคะ คุณนะคะจะหมดเวรหมดกรรมในไพ่ใบนี้คือจะมีเงินก้อนเข้ามาหาคุณนะคะ หรือว่าได้มาจากนิมิตฝันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณมีโอกาสได้เดินทางในช่วงนี้ไปไหว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น องค์ปู่พญานาคองค์ย่าพญานาคหรือแม้กระทั่งไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณในช่วงนี้หมอแนะนำเลยนะคะว่าปีนี้เป็นปีพญานาคเนาะคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังนะคะ จะเขาเรียกอะไรนะจะเก็บหอมรอมริบได้ ถ้าเกิดว่ามีงานทำอยู่คุณอาจจะมีงานที่มากกว่า 2 ทางเข้ามาให้เลือกนะคะ ในไพ่ใบนี้อาจจะมีการตัดสินใจที่ทำงาน หรือว่าคนติดต่อทาบทามให้คุณมีงานเพิ่ม ในการดูแล support ครอบครัวก็ได้นะคะใครที่มีพันธะเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินภาระเนี่ยคุณจะหมดไปหรือคนที่ดูถูกดูแคลนเราไว้นะคะ ในอดีตที่ดูถูกเราไว้ หรือแม้กระทั่งญาติคนใกล้ตัวดูถูกคุณไว้ คุณจะกลับมามีเงินนะคะ มีความมั่นคงอีกครั้งหนึ่งในไพ่ใบนี้นะคะ จะมี จะกลับมีความมั่นคง มีหน้าที่การงานที่ support ได้ดีหากใครที่ทำงานสายข้าราชการนะคะ คนที่เกิดในเดือนพฤษภานะคะ คนที่เกิดในราศีพฤษภเนาะราศีสิงห์นะคะ คุณราศีกันนะคะ คุณมีแนวโน้มที่จะสอบติดข้าราชการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่าเราไปเขาเรียกอะไรนะ เราไปสนใจ หรือเราเปิดเราเห็น search ดูเขามีงานหรือว่ามีการ เตรียมตัวสอบหรืออะไรเงี้ยเราลงสมัครไว้คุณมีโอกาสที่จะติดนะคะ สิ่งที่หมอเห็นเนาะหรือโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นไปได้ ภายใน 15 วันนี้ รับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป หรือใครตกงานอยู่คุณอาจจะเจองานที่ดี หรือว่าเจ้านายที่รักใคร่หรือครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามอบให้สิ่งที่ดีๆมานะคะ ใครที่ติดขัดเรื่องการเงินนะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์นะคะ มันอาจจะเป็นได้คนในครอบครัวหรือว่าสามีภรรยาก็ได้ในไพ่ใบนี้นะคะ แต่หนึ่งในนั้นที่หมอบอกคุณจะปลดภาระหนี้สินได้นะคะ แต่ขอให้รับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ในไพ่ขึ้นมาว่าให้พูดดีคิดดีนะคะ แล้วก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ ถ้าใครไปไหว้เกี่ยวกับองค์ปู่องค์ย่าพญานาคที่หมอบอกหรือเคยไปแล้ว เคยไปบอกกล่าวท่านไว้ขอความมั่นคงในชีวิตเดี๋ยวคุณจะได้รับพรนั้นนะคะ ในเดือนนี้เนาะสิ่งที่หมอเห็นนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ตั้งแต่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใน 5 เดือนของคุณนะคะ 5 เดือนบางคน 5 เดือน 8 เดือน 9 เดือนเป็นไปได้นะคะ ในระยะนี้ที่หมอบอกนะคะ แต่ภายใน 15 วันสิ่งที่จะดีจะเกิดขึ้นหลังจากคุณเห็นไพ่ในคลิปวิดีโอของหมอนะคะ ขอให้น้ำเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ใครที่ดูถูกดูแคลนคุณ เขาจะต้องหงอเลิกพูดเลิกว่าเราแล้วอาจจะต้องกลับมาดีเขาเรียกอะไรนะมาดีกับเราพูดจาดีกับเรา ถ้าเรามีเงินมีทองกลับมามีความมั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัด เพื่อนสนิทมิตรสหายที่หายหน้าหายตาไปหรือคนที่เคยเอาหนี้เอาสินเราไปเขาอาจจะกลับมาใช้หนี้ใช้สินเราก็ได้จากที่เราทวงตามทวงยากเหลือเกินลักษณะประมาณนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอาจจะไปดลบันดาลให้เขาเอาหนี้เอาสินมาใช้เราแล้วอาจจะมีเงินก้อนเข้ามาในเร็ววันนี้นะคะ หากใครที่ ฝันเห็นเลขนะคะ เกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับงูใหญ่นะคะ เกี่ยวกับราชสีห์เกี่ยวกับสิงโตลักษณะประมาณนี้จระเข้นะคะ เกี่ยวกับแม่น้ำลำคลองก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามานะคะในสิ่งที่หมอบอกนะคะ หลังจากเห็นคลิปวิดีโอนี้นะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันดับแรกก็คือหมั่นสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ อะไรที่มันติดค้างความรู้สึกในใจลดละปล่อยวางบ้างคิดดีทำดีนะคะ ในไพ่ใบนี้สวดมนต์ไหว้พระไม่พอบางครั้งบางกรณีก็ต้องใส่บาตรพระมั่งค่ะเติมน้ำมันตะเกียงหน่อยนะ ถ้าใครดูคลิปวิดีโอนี้หมอแล้วรีบไปทำบุญนะคะ ไปไหว้องค์ปู่องค์ย่าพญานาคขอพรท่านซะโอกาสประสบความสำเร็จฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานท่านให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองบารมีท่านจะได้หนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ที่หมอบอกนะใครที่อยากได้สายข้าราชการนะคะราศีพฤษภราศีสิงห์นะคะราศีกันคุณมีโอกาสได้สายข้าราชการในปีนี้แน่นอนนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ขอให้คุณมีความร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินนะคะ ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านนะคะ ขอให้เงินล้านตกขอโทษค่ะ ขอให้เงินล้านตกใส่หัวทุกคนร่ำรวยทุกคนนะคะ มีบารมีนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ